เกษตรกรหมู่ แปด ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะคะ ได้รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน ไร่อการเกษตร ปลูกกล้วยหอมทองค่ะ ส่งขาย โดยปรับปรุงคุณภาพการปลูกจนได้มาตรฐานส่งห้างดังทั้ง ซี พี ออ เครือเซ็นทรัล แมคโคร เซเว่นนะคะ จนผลผลิตมีไม่เพียงพอค่ะ และต้องขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มเป็นแปลงใหญ่พื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ พร้อมสร้างลูกสวนด้วยนะคะ เพื่อให้ผลผลิตได้ตามความต้องการวันละกว่า สอง ตันค่ะ นางกำไลทิพย์เศรษฐวิชัยนะคะ เกษตรจังหวัดสตูลค่ะ ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แปลงใหญ่นะคะ เพื่อติดตามการปลูกกล้วยหอมทองค่ะ ซึ่งเป็นการปลูกแซมต้นยางพาราในพื้นที่หมู่ที่ แปด นะคะ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง ซึ่งมีการปลูกกว่า เจ็ดหมื่น ต้นในเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง มาดูในเรื่องของแหล่งน้ำ เนื่องจากเป็นต้นกล้วยอายุเพียง สอง เดือน หากประสบปัญหาภัยแล้งก็จะทำให้ได้รับความเสียหายนะคะ โดยกล้วยหอมทองปัจจุบันผลผลิตความต้องการวันละ เก้าพันห้าร้อย ลูกหรือประมาณ สอง ตันเศษค่ะ หรือเดือนละ หกสิบ ตันนะคะ แต่กำลังการผลิตมีไม่เพียงพอ จึงต้องขยายพื้นที่เพิ่มอีกโดยทำเป็นการเกษตรเชิงพาณิชย์ เมื่อผลผลิตเข้ามาตรฐานทำให้ราคาผลผลิตดีนะคะ ขายที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาทค่ะ และก็เคยพุ่งสูงสุดไปที่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทนะคะ โดยเทคนิคการปลูกกล้วยหอมทองให้ผลผลิตได้ถึง สาม ไซส์นะคะ คือเกรด A เกรด B และ C ค่ะ คือตัดใบให้เหลือเพียง ห้าหก ใบเพื่อให้สารอาหารมาเลี้ยงลูกให้ใหญ่ขึ้น และไว้เพียงต้นละ หนึ่ง เครือนะคะ คือระยะเวลาตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บผลผลิต แปด เดือนก็ตัดทิ้งค่ะ และให้ต้นที่แตกหน่อขึ้นมาแทนอีก สาม รอบนะคะ กินระยะเวลา หนึ่ง ปีเศษค่ะ ก็จะได้ผลผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ ทางด้านนายกิตินันท์นุ้ยเด่นนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนไร่อการเกษตรก็ได้บอกนะคะว่า เริ่มจากพื้นที่เป็นสวนปาล์มน้ำมัน จึงปรับมาปลูกกล้วยไข่ค่ะ เริ่มจาก เจ็ดร้อย ต้น ทำการตลาดผ่านพ่อค้าคนกลาง และเริ่มทำตลาดจึงมองว่าตลาดกล้วยหอมทองไปได้ไกลกว่า จึงเปลี่ยนมาปลูกกล้วยหอมทอง โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร นำเกษตรกรจังหวัดสตูลและสงขลาไปแมทชิ่งกับห้างแมคโคร ทำกล้วยหอมทองส่งห้าง จากนั้นจึงกลับมารวมกลุ่มกันขยายพื้นที่ปลูกกล้วยหอมทองเชิงพาณิชย์ โดยมีเกษตรจังหวัดสตูลเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำด้านต่างๆนะคะ จนตอนนี้ทำกล้วยส่งห้างดังนะคะ และก็พร้อมขยายพื้นที่ปลูกอีก เจ็ดหมื่น ต้น เพื่อรองรับผลผลิตที่ต้องทำให้ได้เดือนละ หกสิบ ตัน โดยเฉพาะทางเซเว่นมีออเดอร์เข้ามาวันละเกือบ หนึ่งหมื่น ลูกนะคะ ซึ่งผลผลิตไม่ทันจึงต้องมีการขยายลูกสวนค่ะ อนาคตการปลูกกล้วยหอมทองนะคะ ตลาดยังต้องการสูงมากนะคะ ซึ่งทางเกษตรจังหวัดสตูลเองก็สนับสนุนทั้งเรื่องของหน่อพันธุ์ที่ใช้ในการเพาะพันธุ์เนื้อเยื่อเพื่อให้ปลอดโรคและเชื้อรา ต้นแข็งแรงขึ้นรวมทั้งส่งเสริมการแปรรูปโดยการนำต้นกล้วย หลังตัดทิ้งมาทำเป็นเส้นใยเพื่อจักสานเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นการต่อยอดสำหรับพื้นที่อำเภอควนกาหลงสิ่งที่โดดเด่นในการผลิตกล้วยหอมทองคือเรื่องของน้ำเพราะเป็นแหล่งต้นน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี โดยตลาดของกล้วยหอมทองในอนาคตมีเป้าหมายถึง สี่ร้อย ตัน จึงต้องมีการขยายพื้นที่เพื่อรองรับตลาดค่ะ